หนึ่งในอำเภอของจังหวัดโคราชที่น่าลงทุนก็คืออำเภอด่านขุนทดครับที่ดินแปลงนี้อยู่ข้างหลังปอนนี่เองศักยภาพดีมากๆครับเราไปเช็คกันบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของตลาดนัดนะครับอยู่หน้าอำเภอศูนย์ราชการแล้วก็โรงพยาบาลด่านขุนทดครับเดินทางมาจากถนนสองศูนย์หนึ่งไม่ไกลครับคุณผู้ชมสังเกตได้ว่าจะมีป้ายทางเข้าจากมุมนี้นะครับเดินไปถึงที่ดินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงมุมสวยแบบนี้ครับที่ดินของเขามีหน้ากว้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรลึกหนึ่งร้อยเมตรมีรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยครับหันหน้าไปทางทิศเหนือครับหลักโฉนดชัดเจนนะครับเป็นที่ดินคุดแดงปลอดภาระพร้อมโอนครับที่ดินผืนนี้นะครับด้านหลังจะมีบ่อน้ำแถมน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีครับต้องบอกว่าราคาของเขานะครับดีมากๆต่ำกว่าราคาตลาดครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวานะครับ เจ็ดแสน บาทต่อไร่ สี่ล้านสี่แสนบาทยกแปลงครับที่นี่นะครับศักยภาพของเขาเริ่มเติบโตเรื่อยๆครับต่อไปนี้มอเตอร์เวย์เดินทางมาที่นี่จะสะดวกสบายมากขึ้นครับรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้มีอีกมากมายครับคุณผู้ชมในแอปสีแดงนะหรือโทรมาพูดคุยกันได้ครับแล้วเราพบกันครับขอบคุณครับ